สวัสดีทุกคน ลุงสามนะครับ จากช่องชีพจรลงล้อไปปักสมอกัน ไม่เจอกันนานเลย ล่าสุดเราเจอกันตอนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะ ที่เขาดาวกันที่ภูชีฟ้า เอาละ เดี๋ยววันนี้ลุงจะพามาเที่ยว เดือนแห่งความรักแล้วกันนี่ยังเป็นกุมภาพันธ์นะนะ จะพาทุกคนมาชมดอกชมพูพันทิพย์ ที่มอเกษตรวิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ ตอนนี้ลุงเดินทางมาถึงระหว่างทางแล้วถนนบรมราชชนนีแล้วก็มาจอดอยู่พุทธมณฑลสายแปด เราแวะมากินข้าวกันนะครับ ตรงนี้จะมีร้านอาหารชื่อว่า ข้าวหมกไก่สยาม มีข้าวหมกไก่ มีข้าวหมกเนื้อ แล้วก็มีของหวานด้วย เดี๋ยวลุงพาไปกินกันนะ โอเคปะ กินด้วยกัน นู่นเลย ข้าวหมกไก่สยาม ข้าวแก่เน้นฝีมือ เดี๋ยวลองดูนะ ว่าฝีมือจะเป็นยังไงครับ กินข้าวด้วยกัน ฮัลโหลทุกคน เป็นไง นี่ไงดูข้างหลังลุงนี่สิ ต้นชมพูพันทิพย์นะกำลังออกดอก เรามาถึงกันแล้วนะครับ สวนต้นชมพูพันทิพย์ที่มอเกษตรวิทยาเขตกำแพงแสน สวยไหมครับ เดี๋ยวลุงจะพาเดินชมสวนนะครับ จริงๆแล้วการมาที่นี่ไม่ยากนะ ที่ลุงไม่ค่อยเน้นเรื่องเส้นทางเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันง่ายเนาะมันมี จี พี เอส กดมาปั๊บมันก็พามาได้ เอาแค่ว่าการจราจรแล้วกัน วันนี้เป็นวันหยุดก็ พอได้อยู่นะ ไม่ติดเท่าไหร่ มีติดบ้างเป็นบางจังหวะ เดี๋ยวเราพาชมสวนกันนะครับ ในสวนพฤกษศาสตร์เขาจะมีเป็นโซนเลยว่า ต้นชมพูพันทิพย์เนี่ยเขาจะปลูกไว้เป็นโซน ที่เรามากันวันนี้เนี่ย ก็มีเหมือนกันนะว่าบางต้นหล่นลงไปบางต้นนะครับ บางต้นก็กำลัง ชมพูเลย เดี๋ยวลุงจะพามาเดินกันดูก่อน มานี่ครับ โซนนู้นน่ะสวย เห็นไหม มันมีแต่ต้นกับดอก ทุกคน เดี๋ยวเรามาสรุปทริปนี้กันนะครับชมพูพันทิพย์ที่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เรื่องแรกเนาะเรื่องเดินทางก็ง่ายๆใกล้กรุงเทพปัก จี พี เอส ก็พามาได้เลยอันนี้คงไม่ต้องอธิบายมากมาย สภาพการจราจรเหรอ วันอาทิตย์ก็มีติดขัดเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าขับสบายๆนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราแนะนำให้กับเพื่อนๆก็คือว่า เราต้องเข้าใจว่าเรามาเที่ยวชม ความสวยงามของธรรมชาติเนี่ย ใน ช่วงเวลาอย่างนี้ดีกว่าเราต้องศึกษาข้อมูลนะครับเพราะว่าอย่างเคสนี้ที่เรามาเนี่ย มันเลยวันที่เขากำหนดมาเนี่ยประมาณสามวัน ก็อย่างภาพที่เห็นนั่นแหละครับก็คือมีบ้างที่ว่ามันยังสวยสะพรั่งมีบ้างที่มันร่วงเพราะมันเป็นธรรมชาติอะนะ อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่ต้อง ทุกคนต้องศึกษาข้อมูลว่ามันเป็นช่วงของมัน อ่ะตอนนี้เราก็มา อยู่กันที่ชลทานคาเฟ่นะ อยู่ที่อำเภอกำแพงแสนเหมือนกันหลังจากที่เราไป พาทุกคนไปชมชมพูพันทิพย์มาแล้วเนี่ยมันก็พอดีเลยเนี่ยช่วงกินข้าวเที่ยงพอดีเลย ชลทานคาเฟ่ก็อยู่ในอำเภอกำแพงแสนนะครับเลยจากมอเกษตรมาประมาณสักหกกว่ากิโลนี่แหละ บรรยากาศที่นี่ก็จะเป็นคาเฟ่มีเครื่องดื่มแล้วก็มีอาหารนานาชาติด้วยกับข้าวอร่อยนะครับปลากระพงนี่ต้องยกนิ้วให้เลย แล้วก็มีอย่างเงี้ยเห็นไหมมีสะพานญี่ปุ่นมีปลาคาร์ฟสวยๆ เดี๋ยวเรา ปิดกันทริปนี้ที่ชลทานคาเฟ่นะครับเดี๋ยวเอารูปคาเฟ่กับข้าวอร่อยๆกับรูปสวยๆไปฝากทุกคนนะครับไว้เจอกันทริปหน้า กับลุงสามนะชีพจรลงล้อไปปักสมอกันบาย
ร้อยไหม
ร้อย ร้อยจังหู